ครับท่านผู้ชมวันที่ 26 สิงหาคมนี้จะมีการประกาศรายชื่อนักเตะที่จะเล่นในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 51 นะครับซึ่งจะจัดกันที่จังหวัดกาญจนบุรีสนามกลีบบัวครั้งนี้จะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ทีมที่เข้าแข่งขันที่เชิญมาก็มีอิรักฮ่องกงแล้วก็ฟิจิรวมกระทั่งไทยด้วยซึ่งจับฉลากกันแล้วอิรักจะเจอกับฮ่องกงแล้วก็ไทยจะเจอกับฟิจิใครชนะก็มาชิงชนะเลิศกันที่เหลือก็ชิงที่3ไปต้องบอกว่าครั้งนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแนวทางของมาซาทาดะอิชิอิจะเป็นอย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมานั้นผลงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับทีมชาติไทยซึ่งโค้ชญี่ปุ่นนั้นก็หลุดกันไปแล้วนะครับอย่างเช่นทาคายุกินิชิกายะก็ไปแล้วตอนนี้ฟุตบอลหญิงก็แพ้เวียดนามอีกในอาเซียนคัพก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างเหลือแค่อิชิอิในตอนนี้ที่คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่แนวทางที่จะคัดเลือกนักเตะจะเป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมคิดว่าเขาจะมีแนวทางแบบไหนแต่ที่แอดมินมองเนี่ยมีอยู่3อย่าง3ข้อที่อิชิอิจะเป็นแนวทางในการคัดเลือกแต่อาจจะมีมากกว่านั้นนะครับแต่ว่าเอาเป็นแบบว่าหลักๆเนี่ยแอดมินมองอยู่3ข้อเท่านั้นที่เหลือก็อาจจะประปรายไปอย่างข้อแรกเนี่ยหลายคนรวมกระทั่งแฟนบอลพูดถึงกันมากว่าทำไมไม่เอานักเตะเก่าๆนักเตะที่เป็นทีมชาติเก่ายกตัวอย่างกันง่ายๆตั้งแต่ธีรศิลป์ธีรทรสารัชอยู่เย็นเนี่ยเข้ามาร่วมทีมเพราะว่าเขามีประสบการณ์ในการเล่นกับทีมชาติมายาวนานอิชิอิไม่เลือกหรือนี่คือสิ่งหนึ่งนี่คือข้อแรกที่มองว่าจะเอามาหรือไม่ในครั้งนี้อาจจะมาปะปนกันไปมันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อย่างที่สองก็คือว่าจะเป็นนักเตะเก่าๆหรือเปล่าพูดกันแบบนี้ก็คือว่านักเตะที่อิชิอินั้นไว้ใจพีรดลฉ่ำรัศมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญรวมกระทั่งผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมสุพนันท์บุรีรัตน์พวกนี้ที่อิชิอิไว้ใจแล้วก็ดึงมาร่วมทีมชาติตลอดเนี่ยจะเป็นแบบเดิมหรือไม่เราก็ต้องดูกันแล้วก็อย่างที่3ก็คือว่าจะวางแนวทางเดิมหรือเปล่าก็คือเอานักเตะเยาวชนเอานักเตะที่จะฝึกที่จะวางไว้ในอนาคต เอามาเข้าร่วมทีมแบบนั้นอาจจะปรับปนกับรุ่นพี่บ้างเรียกว่าค้าเข้ากันไปแต่หนักไปทางนักเตะที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่อิชิอิเคยพูดไว้ว่าจะทำทีมหรือจะวางอะไรไว้ในอนาคตแต่ว่าตอนเนี้ยมันก็นานมาพอสมควรแล้วแต่ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแบบนั้นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าในข้อ3ท่านผู้ชมก็ต้องดูกันที่เหลือก็อาจจะเป็นว่าดึงนักเตะที่เป็นลูกครึ่งเข้ามาหรือไม่หรืออาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพเพราะว่าจะป้องกันแชมป์ในครั้งนี้ก็ต้องดูกันต่อไป นี่เป็นแนวทางที่แอดมินมาพูดให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเดี๋ยวรอวันที่ 26 นะครับ 26 สิงหาคมนี้ก็จะทราบกันว่าจะมีใครกันบ้างเพราะว่ามันจะต่อเนื่องไปถึงการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลเอเชียนคัพที่เราจะเจอกับไชนีสไทเปหรือไต้หวันก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ กลับมาดูวันนี้นะครับมีฟุตบอล Shopee Cup ที่น่าดูเหมือนกันต้องพูดกันแบบนี้เพราะว่าทีมใหญ่ๆนั้นลงเล่นทีมแรกจะเป็น ทีมที่เป็นแชมป์เก่า Shopee Cup ก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านให้ลังกาวีมาเยือนซึ่งต้องบอกว่าลังกาวีนั้นมีนักเตะไทยอยู่2คนก็คือพิชาอุทานะครับรวมกระทั่งเพิ่งย้ายจากการท่าเรือไปก็คือเควินดีบรมรัมนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าน่าดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าลังกาวีนี้ปรับทีมใหม่มีนักเตะไทยเข้าไปก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันในส่วนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่านั้นก็จะป้องกันแชมป์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งแน่นอนทางโค้ชก็บอกว่าเป้าหมายไม่มีอะไรเลยคือต้องชนะคว้า3แต้มเท่านั้นในครั้งนี้สุภชัยใจเด็ดก็บอกว่าก็ดีใจที่ได้เจอเพื่อนๆทีมชาติไทยเดิมที่ไปอยู่ลังกาวีก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นคู่นี้น่าสนใจเลยนะครับดูซิว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ย เพิ่งเปิดไทยลีกมาแล้วก็เฉือนชนะลำพูนวอริเออร์ไปการปรับทีมอะไรต่างๆนั้นคงต้องใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยใส่รายชื่อนิวเอเทริกผู้รักษาประตูลงไปด้วยสมัยก่อนนั้นไม่ได้ใส่เข้าไปจะใช้ฉัตรชัยบุตรพรหมเป็นผู้รักษาประตูมาดูสิว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมแรก Shopee Cup จะชนะหรือไม่ส่วนอีกทีมหนึ่งแน่นอนก็เป็นที่สนใจเหมือนกันเพราะว่า BG ปทุมยูไนเต็ดจะเปิดบ้านให้คงฮันฮานอยมาเยือนแน่นอนคู่นี้ถือว่าน่าจับตาเลยนะครับเพราะว่า BG ปทุมยูไนเต็ดนั้นฝีไม้ลายมือต้องบอกว่าตอนนี้ยังไม่ถึงกับดีเท่าไหร่ตอนที่เล่นในไทยลีกนั้นกว่าจะเสมอกับประจวบ FC ได้ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันแล้วมาเจอกับทีมที่มาจากเวียดนามคงฮันฮานอยเนี่ยเราก็เห็นมาแล้วนะครับครั้งที่แล้วนั้นรองแชมป์ Shopee Cup กว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะชนะได้นี้ก็ถือว่าพอสมควรเลยยันกันถึงฎีกาแบบนั้นเลยล่ะภายใต้การคุมทีมของมาโน่ โพกิ้งแน่นอนเกมรุกต้องดีอยู่แล้วและครั้งนี้เขามาเพื่อที่จะชนะเขาจะมาแก้ตัวในครั้งที่ไม่ได้แชมป์ Shopee Cup ขึ้นชื่อกับมาโน่ โพกิ้งย่อมรู้จักอะไรต่างๆเกี่ยวกับนักเตะไทยอยู่แล้วก็คงจะวางแผนกันที่สำคัญก็คือว่าหลายคนก็อาจจะมองว่า BG ปทุมยูไนเต็ดทำไมใช้สุรชัยจัตุภัทรพงศ์หรือโค้ชง้วนก็ต้องบอกว่าเขาเป็น pro license ก็ต้องมาขัดตาทัพก่อนแบบนี้แหละตอน ACL ก็เหมือนกันก็จะใช้โค้ชง้วนนี่แหละเพราะฉะนั้นต้องดูว่า BG ปทุมยูไนเต็ดครั้งนี้ถือว่าเจองานหนักเลย เราจะได้ดูว่าจะมีวิธีการแก้เกมจะมีวิธีการเล่นอย่างไรนักเตะต่างๆนี้มีชนาธิปมีเอกนิษฐ์ปัญญามีเจริญศักดิ์วงกรรวมกระทั่งนักเตะจากญี่ปุ่นและก็เป็นญี่ปุ่นโดยตรงเนี่ยอีกหลายคนเลยนะครับต้องดูสิว่าจะทำผลงานเข้าตาแฟนบอลหรือไม่คู่นี้น่าดูเลยนะครับท่านผู้ชมเชื่อว่าสู้กับคงฮานฮานอยได้อย่างสนุกเลยใครเก็บชัยชนะไว้ก่อนเนี่ยถือว่าได้เปรียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นในกลุ่มเขามียะโฮเดรุสซิมด้วยเรียกกันว่าสู้กันมันแน่นอนในกลุ่มนี้ท่านผู้ชมเตรียมดูกันได้วันนี้เวลาประมาณ 19 นาฬิกานะครับทั้งสองคู่เลยเตรียมดูกันได้นานๆจะได้มีฟุตบอลแบบนี้ได้ดูสักทีหนึ่งเชียร์สโมสรไทยกันว่าเกมแรกนั้นจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่คอยติดตามกันนะครับ